แต่ภาวะสายตาสั้นนะคะ แสงโฟกัสตกบริเวณหน้าจอประสาทตานะคะทำให้เกิดมองไกลไม่ชัดนะคะ ซึ่ง สวัสดีค่ะ เค้กนักทัศนมาตรประจำร้าน The Optique นะคะ วันนี้เค้กจะมาพูดถึงภาวะสายตาที่ผิดปกตินะคะ วันนี้จะมาพูดถึงภาวะสายตาสั้นค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรู้สายตาสั้นเกิดจากอะไรนะคะ เรามารู้ก่อนว่าสายตาปกตินั้นเป็นยังไงนะคะ สายตาปกตินะคะก็คือแสงตกผ่านบริเวณตรงจอประสาทตาพอดีนะคะทำให้มองไกลก็ชัดมองใกล้ก็ชัดนะคะ แต่ภาวะสายตาสั้นนะคะแสงโฟกัสตกบริเวณหน้าจอประสาทตานะคะทำให้เกิดมองไกลไม่ชัดนะคะ ซึ่งเกิดจากกระบอกลูกตาที่มีความยาวกว่าปกตินะคะ ความโค้งกระจกตาที่มากเกินไปเลยส่งผลให้แสงตกไปไม่ถึงจอประสาทตาค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็เกิดจากพันธุกรรมนะคะสองนะคะเกิดจากการพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานะคะ อย่างเช่นแบบอ่านหนังสือเป็นเวลานานๆอย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้สายตาสั้นเพิ่มขึ้นนะคะ วิธีการรักษาหรือวิธีการแก้ไขนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็เป็นตัวแว่นสายตานะคะสองก็คือคอนแทคเลนส์นะคะสามก็จะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าการทำเลสิกค่ะหากใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ The Optique ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ